จุดเด่นต้องที่เนื้อก่อนให้มันได้รสชาติที่แบบว่าเออมันเนื้อเพราะผมมาใช้สมุนไพรไทยเครื่องเทศทั่วไปอย่างเช่นผักชีกระเทียมเครื่องเทศไทยทั้งนั้นเลยให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองก็ที่นี่เน้นเต็มปากเต็มคำครับไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อหรือว่าทุกส่วนเน้นเต็มปากเต็มคำ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามก็สดตับหัวใจผ้าขี้ริ้วเนื้อเปื่อยลูกชิ้นเหมือนว่าพอมันเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าแล้วอะเราแค่มีหน้าที่ตื่นมาเพื่อทำของอร่อยให้มันอร่อยเหมือนเดิมเหมือนทุกวันที่เราเริ่มทำก็พอแล้ว สวัสดีครับชื่อหน่องครับเป็นรุ่นสองครับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นท่าน้ำสาธุประดิษฐ์ครับ พ่อเขาเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วแล้วก็เฒ่าแก่เขาไม่เอาพ่อก็เลยทำต่อแล้วก็พ่อเขาไปเปิดอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะหน้าบริษัทโค้กอ่ะเปิดเปิดเป็นรถเข็นก่อนเหมือนแกอายุมากแล้วครับคือแล้วไม่มีใครช่วยเขาทำงานผมก็เลยเรียนจบมาก็มาทำงานกับพ่อเลยครับพอขายดีขึ้นก็ค่อยขยับจากหน้าโค้กมาอยู่ใต้ชายคาแล้วก็ย้ายมาทางนี้เนี่ยแหละ ก็ตอนพ่อทำลูกค้าก็ถามว่าไม่มีพวกนี้เหรอไม่มีพวกนี้เหรอก็เลยบอกพ่อพ่อก็ซื้อมาเริ่มซื้อพวกไส้มาเริ่มเอาพวกม้ามเข้ามาส่วนขอบกระด้งเนี่ยก็เข้ามาทีหลังสุดเลยเพราะว่าขอบกระด้งเป็นชิ้นส่วนที่ต้มแล้วมันคาวเคยลงต้มในน้ำหม้อน้ำซุปแล้วน้ำซุปมันค่อนข้างจะเพี้ยนคือก๋วยเตี๋ยวพ่อเนี่ยกว่าจะอร่อยเนี่ยแกก็ฟังลูกค้ามาว่าใส่อันนู้นสิใส่อันนี้สิเริ่มใส่ตามที่ลูกค้าบอกแกก็อร่อยในยุคของแกอ่ะผมก็เหมือนกันก็ฟังบ้างดูข้อมูลบ้างว่านู่นนี่นั่นอะไรก็เลยลองมาปรับของตัวเองอ่าในระหว่างนั้นผมก็ทำการปรับสูตรนิดหน่อยแต่ก็ยังยังให้พ่อเขาชิมยังให้พ่อเขาไอ้นี่อยู่ผ่านไปเป็นปีอยู่กว่าพ่อจะบอกเอออันนี้ได้ ลูกค้าคนหนึ่งเขามาบอกว่าเฮ้ยขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันต้องมีกลิ่นเนื้อเยอะนะผมก็เลยเอาละจุดเด่นต้องที่เนื้อก่อนจริงๆแต่ก่อนผมไปเลือกเนื้อเองที่ตลาดแต่ที่ตลาดเขากลัวว่าผมจะเอาเนื้อดีๆไปหมดเขาก็ส่งมาให้ส่งมาให้ถ้าอันไหนดีผมก็รับไว้อันไหนไม่ดีก็ส่งคืนวันหนึ่งอ่ะเป็นร้อยกว่าโลผมก็ต้มน้ำซุปแบบว่ายังไม่ใส่เครื่องเทศอะไรก่อนผมไม่ค่อยเอาของพ่อเนี่ยลดอันนั้นลงลดอันนี้ลงเพิ่มตรงไหนให้มันได้รสชาติที่แบบว่าเออมันเนื้อพ่อผมมาใช้สมุนไพรไทยเครื่องเทศทั่วไปอย่างเช่นผักชีกระเทียมนะพี่พริกไทยเวลาผมไปกินของเจ้าอื่นอ่ะมันเป็นกลิ่นสมุนไพรจีนเราก็เออเขายังมีกลิ่นสมุนไพรจีนทำไมเราไม่ทำกลิ่นสมุนไพรไทยเครื่องเทศไทยทั้งนั้นเลยให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองพ่อบอกว่าเวลาอยากรู้ว่าน้ำซุปอร่อยไหมเวลาเดินเก็บชามให้สังเกตดูที่น้ำซุปมันก็หมดชามหมดชามผมว่าเออว่ะผมปลื้มนะลูกค้าซดน้ำซุปเกือบหมดเลย ก็ที่นี่เน้นเต็มปากเต็มคำอะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อหรือว่าทุกส่วนเน้นเต็มปากเต็มคำก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามก็สดตับหัวใจผ้าขี้ริ้วเนื้อเปื่อยลูกชิ้นราคาธรรมดานะถ้ามากกว่านั้นก็ต้องอัพเป็นก๋วยเตี๋ยวพิเศษถ้าใส่เพิ่มได้เตี๋ยวธรรมดาหนึ่งร้อยพิเศษหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าเป็นเกาเหลาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นหม้อไฟปริญญานี่คือสามร้อยบาทก๋วยเตี๋ยวแปดสิบสำหรับเด็กอ่าก๋วยเตี๋ยวเด็กขนาดย่อมเยาใส่แค่ลูกชิ้นอย่างเดียวไม่ผักสำหรับคนที่ทานน้อยหรือว่าสำหรับเด็กมาทานจริงๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านเด็ดแต่ละเพจแต่อะไรพวกนี้ก็จะเจอร้านนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมก็เจอร้านตัวเองในอันดับนั้นด้วยผมก็โอ้โหปลื้ม feedback ลูกค้าเหมือนว่าพอมันเข้าไปอยู่ในใจของลูกค้าแล้วอะไม่ได้คาดหวังแล้วว่า feedback จะกลับมาถล่มทลายหรืออะไรเหมือนแต่ก่อนเราแค่มีหน้าที่ตื่นมาเพื่อทำของอร่อยให้มันอร่อยเหมือนเดิมเหมือนทุกวันที่ที่ที่เราเริ่มทำก็พอแล้ว ร้านเนื้อตุ๋นท่าน้ำสาธุประดิษฐ์ครับเปิดแปดโมงเช้าปิดหนึ่งทุ่มวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เปิดแปดโมงเช้าปิดห้าโมงวันเสาร์ปิดทุกวันอาทิตย์ครับแล้วก็บางวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับต้องอาศัยให้ลูกค้าติดตามวันหยุดตามในเพจเพจเนื้อตุ๋นท่าน้ำสาธุประดิษฐ์ครับเบอร์ศูนย์ สอง หก แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง สี่ สี่ สองครับ